อ๊อบอ๊อบเจ้ากบน้อยกระโดดสนุกเลย บนใบบัวเขียวเขียวอากาศวันนี้สบาย กบน้อยมีความสุข หัวเราะร่าเริงอยู่เสมอ แต่แล้วท้องมันก็เริ่มปั่นป่วน เหมือนมีอะไรบีบจี๊ดจี๊ดข้างในท้อง กบน้อยทำหน้าเศร้ากอดพุงตัวเองแน่น ทำไมถึงปวดจังอยากจะร้องไห้แล้ว โอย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 ปวดท้องจัง โอยโอยโอยต้องทำยังไงดี เรียกคุณแม่ค้าช่วยหนูหน่อยได้ไหมปวดแปลบแปลบต้องท้องกลมกลมไม่สบายเลยอบอบอบใครก็ได้ช่วยทีเจ็บจี๊ดจี๊ดเลยนะคอยหายเร็วเร็วมาลูบท้องเบาให้กบน้อยรู้สึกดีจะได้กลับไปกระโดดเล่นได้อีกครั้ง คุณแม่กบถามว่าลูกกินอะไรมาจ้ากบน้อยตอบเมื่อวานหนูแอบกินเค้กชิ้นใหญ่ แล้วก็ลูกอมหวานหวานตั้งหลายเม็ดแต่ผักใบเขียวที่คุณแม่ให้ไม่ยอมกินเลยโอ้ยโอ้ยอาการปวดมันก็หนักขึ้นอีกเพราะกินขนมหวานมากเกินไปนี่เองท้องไส้ก็เลยไม่ทำงานตามปกติปวดท้องอีกแล้วไม่น่าทำแบบนั้นเลยโอ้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 ยปวดท้องจังโอ้ยโอ้ยโอ้ยต้องทำยังไงดีเรียกคุณแม่ค้าช่วยหนูหน่อยได้ไหมปวดแปลบแปลบตรงท้องกลมกลมไม่สบายเลยอบอบอบใครก็ได้ช่วยทีเจ็บจี๊ดจี๊ดเลยนะคอยหายเร็วเร็วมาลูบท้องเบาให้กบน้อยรู้สึกดีจะได้กลับไปกระโดดเล่นได้อีกครั้ง ไม่เป็นไรนะลูกกบที่น่ารักของแม่แม่จะให้น้ำอุ่นค่อยๆจิบช้าๆจำไว้นะลูกต้องกินผักผลไม้เยอะๆท้องจะได้แข็งแรงไม่ปวดอีกเลย นอนพักผ่อนหน่อยหลับตาลงนั่งคนเก่งอาการปวดจะค่อยๆหายไปเองกินอาหารที่มีประโยชน์ทุกวันเนินพรุ่งนี้เช้าก็จะหายเป็นปกติแล้ว โอ้ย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 ปวดท้องจังแต่กำลังจะดีขึ้นทำไงดีเรียกคุณแม่ค้าช่วยหนูหน่อยได้ไหมปวดแปลบแปลบตรงท้องกลมกลมไม่สบายเลยอบอบอบใครก็ได้ช่วยทีเจ็บจี๊ดจี๊ดแล้วนะคอยหายเร็วเร็วมาลูบท้องเบาให้กบน้อยรู้สึกดีจะได้กลับไปกระโดดเล่นได้อย่างสนุก อบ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 ใครก็ได้ช่วยทีอบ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 